ไปถ่ายป่ามันเด้อ
สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
แล้ว เรามีผู้เฮ็ดบ่บัดนี้
ก็บ่นี่แหละเป็นคนดูแลไปตัว
ช่องดรสาครมหาหิง
โอ้คือดูแลตัวนั้นให้นำ
ครับ
ใช่ดูแลตัดหญ้าตัดยุงกับ
วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ
เก็บต้นไปตัดแต่งต้นไม้
เขาก็เลยปลูก
ไร่มณีเงินสวนฝรั่ง
หยังไว้
จ้าเขาเลยปลูกผักปลูกยางนาปลูกมะขามโบ้ง
สวน พุทรานะครับที่บ้านหนองแต้ตำบลบ้านดงอำเภอ
ปลูกหลายอย่างอ่ะมีมีต้นไม้ที่ประเภทว่าแบบ
อุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
เป็นที่นาติ
ใช่ลงไปแล้วเห็นเป็นโคกหนองนาไปใส่เขากินเนาะ
เชิญเพื่อน
อืม
อืม
ถ้าบ้านใดบัดนี้
ๆติดตามชมบรรยากาศได้
เราเป็นคนอยู่กรุงเทพนี่จ้ะ
เด้
ตอนตอนนี้แกแกทำงานอยู่ใต้
ครับ
อืม
วันที่หนึ่งแกจะมา
เพิ่นซื้อเท่าใดรู้จักราคานำเพิ่นบ่
เพิ่นซื้อหูแต่ว่าหมดนี่สามล้านกว่านี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดรสาครมหาหิง วันนี้เรา กำลัง มาที่ที่ไหนครับไร่อะไรครับ
ไร่มณีเงินบ้านหนองแต
ไร่มณีเงิน
้
บ้านหนองแต้ ตำบลบ้านดงอุบลรัตน์ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ อันนี้ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ ได้ยินแต่ชื่อ
มาเยี่ยมชมผลงานนอในผักหวานติดไป
สะพาน
อืม
แบบไหนพ่อนี่
หืม
คิดแบบไหน
มันหลังโกงไป มันหลังโกงขึ้นไป
เดี๋ยวสิพ่อไปเบิ่งจ้า
เจ้
อันนี้ไร่มณีวันเนาะ
ไล่มานี่เง
มณีเงิน
มณีเงิน ไร่มณีเงิน
วันนี้มาส่งผักหวานล่ะ
มาจากไหนจ้า
ส่งตลาดส่งอันนี้
ข่อยก็เขาคำคือเก่านั่นล่ะจ้า
พอดีมามาส่งผักหวาน มาส่งเมล็ดผักหวาน ก็เลยมาแวะไร่มณีเงินนะครับ มาชมบรรยากาศ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เชิญเพื่อนๆมาชม
<laughs> ยินดี
ยินดีต้อนรับค่ะ
บรรยากาศ
เจ้าของสวนเสียหยาอ้อยเสยพุ่นละ
อันนี้อันนี้เป็นเจ้าของตีนี่
จ้า
ปาด
ขยันหมั่นเพียร เฮาใส่อิหยังมันคือจั่งเขียวจุ่มกุ่มดีแท้
ส่วนนี้ปลูก
อันนี้มันเป็นระบบขึ้นน้ำไหมจ้ะ
หือ
อยู่นี้เราก็ใส่ปกติแหละ ใส่ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยเคมีปุ๋ยฮอร์โมน
อันนี้อะไรนี่อ้อยหรืออะไรนี่
จะอ้อยแต่เราแต่ที่มันงามเพราะว่าเรามีระบบน้ำ
อื
อืม
ม
ระบบน้ำเราดีไงคะ ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
ทั้งหมดมีกี่ไร่บ้างเนาะนี่
อืม
ก็ทั้งหมดก็มีแค่แปดไร่นี่แหละค่ะไม่เยอะหรอกนิดหน่อย
อืม แปดไร่แต่แบ่งเป็นโซนโซนเนาะ
จ้าแบ่งเป็นโซนๆเนี่ยมีพุทรา
อันนี้อ้อย
มีอ้อย มีฝรั่ง
อันนี้แหละนี่ว่างๆเลย
อันนี้
หญ้า
หญ้าให้วัวจ้าเป็น
อืม
มีเลี้ยงวัวด้วยเด้
แบบ เลี้ยงวัวด้วยจ้า
วัวตรงโน้นเนาะอันนี้ก็
<laughs>
จ้า
ฝรั่ง
อันนี้เวลาเอามาไว้ให้เขาเดินพักผ่อน
อืม
จ้ะอา
ออกกำลังกาย
อันนี้ฝรั่ง
อันนี้ฝรั่งแล้งมากตายแล้งกำลังฟื้นพอฝนตกมาแม่จะฟื้นเลยเห็นบ่
อืม
เนี่ย
มักฝนก็คน
จ้าหญ้านี่บ่ซื่นยังสิได้จ้าเมื่อก่อนเหี่ยวหมดเลยเหี่ยวหมดพอ
อันนี้กิมจูเตะ
จ้ากิมจู อันนี้เป็นชุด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 กิมเมื่อกี้หมดแล้ว ตอนนี้กำลังจะเริ่มชุดใหม่
มีฝรั่งแล้วก็
มีวัวจ้า
อันนี้กิมจู
วัวแล้วก็ กล้วยนะใช่ไหม
จ้าอันนี้กล้วยนี่กล้วยมะพร้าวเป็นพืชป่าปลายจ้าแต่พืชหลักของเราก็คือฝรั่งกับพุทรานู้นทางนู้นทางพุทราจากฝั่งนู้น
อืม
พุทรากับฝรั่ง
อ๋อนน
ไปดูไหมคะดูพุทราไหม
ฝรั่ง ฝรั่งไส้แดงนี่ยี่ห้ออะไรน่ะ
นี่ค่ะฝรั่งนี่นี่ฝรั่งไส้แดงเห็นไหมใบเขาจะแตกต่างนะคะนี่ฝรั่งไส้แดงชื่อจริงของเขาคือหงเป่าสื่อจ้ะ ฝรั่งไต้หวันจ้ะไต้หวันหงเป่าซือ
อืม
อันนี้คือฝรั่งกิมจูดูใบเขาต่างกันอันนี้มันที่มันไม่มีห่อตอนนี้คือมันจะออกเป็นชุดนี่คะชุดชุดรอบเมื่อกี้นะหมดไปแล้วตอนนี้เพิ่งจะมาเริ่มเนี่ยเริ่มชุดนี้ต่อออกเป็นชุดเป็นชุด
อืม
อันนี้มีสองสายพันธุ์ใช่ไหมฝรั่ง
อยู่นี่จะมีสามสายพันธุ์จ้ะจะมีกิมจูกับหงเป่าซือกับซุยมี่จ้ะ
อืม
ซุยมี่จะอยู่ข้างในเนี่ยปนๆกันอยู่ซุยมี่เนี่ยจะมองยาก
พ่อเดินเข้าไปข้างในมา
ซุยมี่จะมองยากไม่แตกต่างกันเลยค่ะกับกิมจูพี่กับน้องจ้ะเลขสิบเอ็ดกับเลขสิบสอง
ไทยพี่น้อง
จ้ะพี่น้องไม่แตกต่างกันเลยเนี่ยกำลังเริ่มจะห่อ
แต่อันนี้อันนี้แตกต่างเนาะนี่เนาะ
จ้ะอันนี้แตกต่างเห็นไหมคะใบเขาก็แตกต่างลำต้นเขาก็แตกต่างมองมองดูรู้เลยค่ะว่าแตกต่าง
อืม อืม
นะคะ
ฐานใบก็ไม่ใช่ฐานต้นก็ไม่ใช่อันนี้ฐานต้นใหญ่สูงเนาะ
ใช่ เดี๋ยวแล้วตอนนี้เราจะเริ่มนะคะนี่เราจะเริ่มมาบำรุงใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้มันเจอแรงตอนนี้พอฝนตกมาเราก็เริ่มปรับปรุงบำรุงใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่ใส่ปุ๋ยพรวนดิน
อืม สวยสวย
จ้ะใส่ปุ๋ยพรวนดินฉีดฮอร์โมนให้เขา
ไปดู พุทราไหม
เนี่ยไปดูพุทราไหมพุทราอยู่ฝั่งนู้นพุทรานี่กำลังเริ่มออกลูกนะคะ
อืม ไป
เด้
สวยด้วย
นั่น
ไป
จ้ะอันนี้คือฝรั่งเนาะนี่คือฝั่งฝรั่งปกติป่าอ้อยนี่ก็เป็นป่าฝรั่งหมดนะคะ
โอ้เป่าจือ
แต่ทีนี้เราจะปลูกพืชหมุนเวียนไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
<laughs> ปลูกพืชหมุน
อันไหนงามก็เอาอันนั้น
ใช่ตอนนี้เราเราสามารถทำรายได้ให้มันเกิดทุกอย่างฝั่งนู้นก็เป็นอ้อยฝั่งนี้ก็เป็นฝรั่งมันก็เป็นรายได้ที่ว่า
อืม หมุนกันไป
ลงหมุนหมุนไปหมุนไปคือให้เราอยู่ได้
อันนี้วัว
อันนี้วัวอันนี้เป็นที่เพาะเอาเอาออกเขามาเดินออกกำลังกายตรงนี้ ต้องเอาเขาออกจากคอกด้วยค่ะให้เขามารับลมรับอากาศตอนเช้า
อืม
เนี่ยทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวเขาไป
พวกนี้ก็เป็นพืชป่าปลายใช่ไหมเนี่ยอย่างสะเดาสะเดาสะเดาทวายเห็นไหมเราตอนออกออกออกรากแล้วนะคะน่ะมาเห็น
อืม
ตัดเลยตัดเอาไปตั้งยังสีเลยออกรากแล้วพอเราตอนไว้พอที่จะเอาไปลงถุงแล้วค่ะแต่ทางสวนยังไม่มีเวลา
เออ เออ
ก็ไปเรื่อยๆเนี่ยตอนเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ว่าทวาย
อืม
มันนิดขมหน่อยอร่อย
อืม
อืม
ไม่ขมหรอก
มีเม็ดด้วยตัวนั้น
จ้า
เม็ดออกแล้ว
เนี่ยพืชป่าปลายของเรา ทางสวนจะจะให้มันมีทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อืม
แต่ประจำไร่แบรนด์ประจำไร่คือฝรั่งกับพุทราจ้ะ
ครับ
ฝรั่งกับพุทราเป็นพระเอก
เดี๋ยวเราไปดู
เป็นแบรนด์ประจำไร่เนี่ย
นางเอก
พระเอกพุทรา
อันนี้ อัน
อืม
ประจำไร่
นี้ทับทิมมารวยนะคะ ลูกแดงๆอ่ะ
อืมทับทิม
เนี่ยลูกแดงๆจ้ะทับทิมมารวย
สายนี้เป็นทับทิม
จ้าเป็นทับทิม
ต่อไปก็จะแดงเต็ม
จ้า อันนี้คือ พุทราของเราพุทราของเราเดือนเดือนนี้เดือนอะไร เมษา
เมษา
พฤษภา
ขึ้นเร็วเนาะเดือนเดียวมากินเนี่ย
สิงหาสิพฤษภาและมิถุนาสิงหา
อืม
อ่ะกรกฎาค่ะกรกฎาเราได้เราได้
อืม
อืม
เก็บลูกเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราตัดต้นเดือนไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยว เราตัดต้นวันที่อันมกรานะกลางเดือนมกราโอ๊ย <laughs> ทำไมไม่ให้คุณ
อืม <chuckles> จับเลย
ใช่ใช่ไหมคะจับใส่เสื้อได้ไหมคะ
เออเออ
<laughs> ได้ได้เหน็บเลย
อืม
ตรงนี้
เหน็บเลยเหน็บเลย
เอาขึ้น
เอาขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่มีทำยังไงอ่ะ
ถือเอาก็ได้
เถือก็ได้ใช่ไหมคะ นี่พุทราสามรสค่ะ
เออพุทรา
สามรส
เป็น
สามรส
พันแสงทอง เนี่ยออกดอกแล้วนะคะออกดอกออกลูกแล้วนะเขามีลูกด้วยแต่ตอนนี้ลูกเขาเท่าหัวไม่ขีดค่ะ
อืม
เขาจะได้ ผลผลิตเดือน กรกฎา
ประมาณกี่เดือน ถึงจะ
หกเดือนจ้ะถ้าถ้าเราปลูกหกเดือนเจ็ดเดือนเราเริ่มเห็นผลค่ะ
ตก เมล็ด อืม
พุทรานี่นะเนี่ยมาทางนี้ค่ะมาทางนี้หกเดือนเจ็ดเดือนได้เห็นผลจ้านี่เรานี่คือการ
อันนี้ทำสาวขึ้นใหม่เนาะ
อ๋อที่เป็น
ทำสาว
โครงนี้
โครงสร้างให้เขาเผื่อเวลาเขาเป็นเยอะๆใช่ไหมคะเขาจะเป็นแบบอะไรนะเป็น
น้ำ อืม
กิ่งตา
โครงสร้างให้เขา
กิ่งมันจะตาก
อ๋อ
กิ่งเขาจะโน้มลงมาเราก็ให้เขาอยู่บนกิ่ง
อืม
ไม่เกะกะข้างล่าง
เนี่ยค่ะ กล้องคงไม่เห็นหรอกเนาะลูกเล็กค่ะลูกเท่าหัวไม่ขีดแล้วเนี่ย เนี่ยกล้องเห็นหรือเปล่าคะเห็นชัดไหมนั่นๆเห็นไหมเนี่ย
อืม เห็น เห็น
ถ้าไม่ขีด
ครับ
เนี่ยถ้าไม่ขีดแล้วตอนนี้เขาเริ่มออกขนาดนี้แล้ว
อืม
ก็จะ
ประมาณกี่ต้น
อยู่นี่เก้าสิบสองต้นจ้ะ
อ๋อ แสดงว่ามันเคยเป็นต้นใหญ่แล้วมาตัดใช่ไหมหรือยัง
อันนี้ปีที่สามแล้วนะคะ
อ๋อ ปีที่สาม
เราเราเราจะทำแบบนี้ไปตลอดจ้ะพอพอได้ระยะเวลาของเขาคือมกราคมกุมภานี้เราจะต้องตัดแต่งทำสาวให้เขาอย่างนี้ทุกปีค่ะเผื่อเราจะเอาต้นใหม่แบบนี้ถ้าเราไม่ตัดมันจะเป็นต้นแก่ใช่ไหมคะพอเราตัดเราก็จะเขาเรียกว่าทำสาวให้เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้
อืม อืม
ขึ้นมาแบบนี้
อายุขัยมันกี่ปี
ก็จะกลายเป็นต้นใหม่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ อายุอายุเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
อ๋อ
ยืนยาวมากเราทำแบบนี้ค่ะ
อืม
แสดงว่า
ได้เป็นสิบปียี่สิบปีค่ะ เนี่ยเนี่ยถ้าเราตัดแต่งสาวเขาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเขาจะขึ้นมา
อืม
เขาจะขึ้นมาอย่างนี้อันนี้
อืม
ดูแลไม่ยากเนาะ
อืม
อันนี้ที่ต้นเล็กเพราะอะไรคะ ที่จริงต้นเขาใหญ่เท่าเพื่อนแล้วลมมาค่ะลมมากิ่งเขาหักเราเลยมานับ
อืม
อืม
หนึ่งใหม่ <laughs> เนี่ยกิ่งเขาหัก
อืม
กิ่งนี้เอาไว้น้อยที่สุดเลย
กิ่งนี้แล้วแต่ทางสวนจะเอาทางสวนบางทีเขาก็ไว้สอง แต่แต่อยู่นี้ไม่เอาค่ะสองนี่คือมันไอ้เนี่ยนะมันทึบไปค่ะมันดูแลยากเราเอาต้นเดียวให้มันโล่งโปร่ง
อืม
ดูแล
อืม
เอาต้นที่แข็งแรงที่สุด
ง่ายจ้ะ จ้ะเราเลือกเราเลือกกิ่งพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดมันจะมีหลายกิ่งนะเป็นสิบยี่สิบเลยแหละอยู่ในเนี้ยเนี่ยเราเราเห็นไหมออกมาเรื่อยๆไม่หยุด
อืม อืม
อืม
ไม่หย่อนเนี่ยเราก็เอาทิ้งเราเอาแค่ต้นเดียวจ้ะ
เราต้องเอาที่แข็งแรง
อืม
เราเลือกเอาต้นที่แข็งแรงเท่านั้น
ตลาด เราไปขายจำหน่ายที่ไหนหรือมีลูกค้ามารับ
ตลาดนี่คือมันเป็นตลาดของเราเองค่ะ
อืม
<laughs> ตลาดทางสวนเองปลูกเองขายเองค่ะ
อืม
บางทีก็เป็นตลาดแบบออนไลน์มั่งค่ะ ออนไลน์เงี้ยขายทางเฟซทางไลน์มั่งแล้วก็ลูกค้าลูกคนรู้ก็มาซื้อตามสวนมั่ง
อืม
ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ส่งให้แม่ค้าค่ะจะเป็นขายเองจ้ะ
อืม
เนี่ยที่ต้นที่ต้นเล็กอย่างนี้
จำหน่ายเองไม่ผ่านแม่ค้าคนกลาง
ใช่ที่ต้นเล็กอย่างนี้คือลมพัดเรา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 ค้ำเรา
อืม
อันนี้ปุ๋ย
ค้ำเสาไม่ทันใช่ไหมคะ
อืม
ปุ๋ยคอกนะที่ใส่
อ่าเราทำเสาไม่ทันเขาก็เลยหักเห็นไหมกิ่งใหญ่เขาหัก
คอก
อืม
พอกิ่งใหญ่
ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกนี่แหละ
ปุ๋ยคอกธรรมดา
อ่าพอกิ่ง
ขี้งัว
เนี่ยเนาะ
ใหญ่ปั๊บ
ขี้งัวในสวนนี่แหละเต้
จ้าอยู่นี่ก็เลี้ยงวัวด้วยเนาะ
อืม
มูลของเขาอ่ะชีวภาพน่ะเราก็เอามาใส่ไว้อ้อมมาอย่างนี้เขาก็จะงามจ้ะดูแลง่าย
อืม ครบวงจร
จะครบวงจรเนี่ยเห็นไหมเราจะใส่ไว้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวฝนตกมาขึ้นน้ำมาเขาก็จะละลายของเขาไป
อืม อืม
เนี่ยพืชพืชถ้าเขาได้รับสารอาหารที่เพียงพอดูใบเขานะคะนี่เขาเรียกว่าแข็งแรงเขาเขาจะไม่เขียวปือเนี่ยเขาจะเป็นแบบออกเหลืองๆขาวๆใสๆนี่คือ
อืม ใส่
จ้ะนี่คือเขาได้รับธาตุอาหารจ้ะ
มีมัน มีความมัน
เนี่ยธาตุอาหารจากอินทรีย์ไงคะ
อืม
ถ้าเป็นเคมีน่ะถ้าเป็นเคมีประเภทพวกไนโตรเจนเยอะๆน่ะเขาจะเขียวปึ๊ดเลยนะอันนี้เขาจะได้อินทรีย์เออ
เดี๋ยวพุดแล้วเหลืองก็เหลืองไปเลย
จ้าเหลืองก็เหลืองไปเลยอันนี้เห็นไหมใบก็จะเป็นใสเป็นเงาเพราะว่าเขาได้รับพวกอินทรีย์ชีวภาพด้วยค่ะก็เลยเป็นอย่างนี้
อืม
ออกลูกพร้อมกันทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่เขาจะพร้อมกันตัดก็ตัดพร้อมกันเก็บก็เก็บพร้อมกันเนี่ยพืชที่สวนอ่ะเป็นพืช
อันนี้ สวยมาก
จ้ะเนี่ยอีกหน่อยประมาณอีกสักสองสามเดือนมาดูนะมุงไปในล้างเนี่ยนะมุง
อืม
อืม
ปูไปอย่างนี้เลยค่ะอันนี้ต้นเขายังเล็กอยู่เพราะว่าอะไรนะมกรากุมภามีนาเมษาเพิ่งได้สี่เองแล้วตัดมกรา
อืม อีกสามเดือน
เนี่ยเพิ่งได้สี่เดือนจ้า
ได้กิน
อีกสามเดือนแล้วก็ได้เก็บแล้วจ้ะเนี่ย
พฤษภามิถุนากรกฎา
อืม
เอาเก็บใส่หน้าฝนเลยเตะกรกฎา
จ้ะ ตอนตอนนี้เขาก็เริ่มเริ่มเข้าหัวไม่ขีดเลยไหมคะเขาจะใหญ่ไปอย่าไปกรกฎาประมาณปลายๆหรือกลางๆเนี่ย
อืม อืม
ประมาณกลางนี้เราก็ได้เก็บเริ่มเก็บลูกสองลูกละเริ่มละอย่างเงี้ยแล้วก็จะหนักไปหนักไปหนักไปหน้าเรื่อยๆพอไปถึงช่วงปีใหม่นะบูมเลย
อืม ถนนฝรั่งแดง
อืม
อันนู้นก็ฝรั่งธรรมดาจ้ะฝรั่งกิมจูแต่เป็นเป็นฝรั่งที่เราเอาไว้ทำกิ่งพันธุ์ค่ะเพราะอยู่นี่มีกิ่งพันธุ์ขายด้วยเราไว้ทำกิ่งพันธุ์แต่ช่วงนี้เราไม่ทำเพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งใช่ไหมเราเลยปล่อยปล่อยเดี๋ยวพอหน้าฝนเข้ามาจริงๆเราก็ต้องตัดแต่งให้ดีตัดแต่งหญ้าตัดแต่ง
อืม
อืม
กิ่งพันธุ์ดูแลบำรุงใหม่เพื่อจะมาทำกิ่งพันธุ์ขายค่ะตอนนี้ก็คือปล่อยไปก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะเพราะว่าหน้าหน้าแล้งมันตอนไม่ได้ค่ะมันร้อนออกรากยาก
อ๋อทางนี้ปล่อยให้เป็นเอ่อเอาไว้ทำกิ่งพันธุ์
ค่ะไว้ทำกิ่งพันธุ์ขายจ้ะนี่คือฝรั่งกิมจูใช่ไหมไว้ทำกิ่งพันธุ์ขายตอนนี้ที่เป็นแบบนี้ก็คือว่าหน้าแล้งนะคะเราเราทำกิ่งตอนไม่ได้มันแล้งเราก็เลยปล่อยไปก่อนพอได้เวลาของเขาคือฝนตกอากาศดีใช่ไหมฝนตกมาอากาศมาชุ่มชื้นเราเริ่มตัดแต่งหญ้าตัดแต่งต้นตอใหม่ให้มันขึ้นมาเราก็ทำกิ่งตอนขายค่ะ
อืม
อืม อันนี้เตรียมเตรียมเอาไว้ตอน
จ้ะเตรียมไว้ตอน เนี่ย
ระยะเวลาของการทำไร่เนี่ย สวนผสมตัวนี้เนี่ยจักปีกี่ปี
อันนี้ทำมาหลายปีแล้วนะคะ
ที่ทำเริ่ม
อันนี้ทำมาเป็นสิบกว่าปีจะเข้ายี่สิบแล้วนะตั้งแต่มาเมื่อก่อนก็ไปอยู่แถวกรุงเทพเนาะ
ฮะ เป็นสิบกว่าปี
ตั้งแต่เริ่มมานับหนึ่งมาเลย นี่มันก็เข้าเป็นยี่สิบแล้วค่ะ เนี่ย
ค่อยๆค่อยๆขยาย
จะค่อยทำมาเรื่อยๆ ปรับปรุงปรับแต่งเรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
เรียนผิดเรียนถูกมาตั้งแต่พืชหมุนเวียน
เทคนิคการใส่ปุ๋ย
จ้ะ
อินทรีย์ไม่ต้องชิดต้น
ตั้งแต่พืชหมุนเวียนจนเป็นผลไม้ เมื่อก่อนปลูกพืชอะไรนะ
อืม
หมุนเวียนเนาะ ปลูกพริกปลูกเขือปลูกแตงอ่ะ
อืม
ลองไปลองมาสุดท้ายนะเวลาปัจจุบันนี้ก็เป็นผลไม้จ้ะ
เป็นไม้ผลซะสิ
อืม
เป็นไม้ผลซะ
อื
<laughs>
ม
เนี่ยพืชอย่างข้าวโพดเนี่ยเราก็สามารถปลูกแซมได้จ้ะเราปลูกแซมแซมในส่วนที่ว่างใช่ไหมมันก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นเสริมเข้ามาทำรายได้เสริมให้เราอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อืม อืม ใต้ข้าวโพดก็คือ
จ้ะ
ฝรั่ง
จ้ะใต้ข้าวโพดก็คือฝรั่งเขาก็เริ่มเนี่ย
อืม
เริ่มโตแล้วเท่าหัวไม่ขีดเท่านู้นเท่านี้ละ
อ๋อตอนนี้ลูก
จ้ะ
โต
อืม
เดี๋ยวจะมาตามผลงานยายหลอกไปมาแล้วเนี่ย
จ้ะ อยากให้มาดูตอนที่ออกลูกเยอะๆนะคะ
อืม
อีกประมาณสักสองสามเดือนมาดูนะอุ้ยอย่างเงี้ยเท่านิ้วก้อยเนี่ย
เออ อืม
สุดยอดเลยดกมาก อันนี้นี่นี่คือวิธีของเรานะคะ เนี่ย วิธีดักแมลงวันทองพุทรา
ในนั้นคือ
อันนี้เป็นไอ้น้ำยาล่อแมลงวัน แมลงวันทองที่ไปเจาะกินพุทรามะม่วงน่ะเนี่ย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 คือวิธีดักล่อเขาเนี่ยเห็นไหมเขาเข้าน่ะตั้งแต่ปีที่แล้วเราไม่ได้เทออกเนาะปกติเต็มเลยนะเราก็จะเทออกเรื่อยมันจะเป็นน้ำยากว่าเล็กๆเราก็เอาจุ่มสำลีใช่ไหมคะเราเอาเข้าไปพอเขาได้กินเขาก็จะเข้าไปล่อล่อให้เขาเข้าไป
อืม อืม
<laughs> ล่อให้เขาเข้าไปจ้ะ
วิถีธรรมชาติ
จ้ะวิถีธรรมชาติคือไม่อันตราย
อืม
จ้ะไม่อันตราย
ไม่ต้องไปหว่านใส่พืช
ใช่ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมปิงเป็นกิ่งทาบนะคะเราเราซื้อพันธุ์ดีมา เราเราซื้อพันธุ์ดีมาจ้ะแล้วเราก็ต้นตอตอของเราอ่ะแล้วเราก็เอาพันธุ์ดีมาทาบกิ่งเนี่ยใช้วิธีทาบกิ่งค่ะเนี่ย
อืม อืม
พุทราจะง่ายถ้าเราจะได้พันธุ์ไหนนะเรามีพื้นเดิมของเราเนี่ยเรา
อืม
เอามาทาบ กิ่งได้เลยเนี่ยมาดูต้นนี้สิคะวิธีเนี่ยทาบกิ่ง เฉพาะต้นพันธุ์มันแพงนะคะพันธุ์นี้ต้นพันธุ์มันต้นละเป็นพันกว่าแต่เราว่าต้นพันธุ์มันสูงใช่ไหมคะเราก็ปลูก
อืม
ปลูกไอ
ต้นตอไว้ก่อน
เอ่อต้นตอไว้ก่อนแล้วเราก็มาทาบกิ่งเห็นไหมนี่ค่ะเราทาบกิ่งของเรานี่เป็นพุทราพันธุ์ดีจ้ะ
อืม
เฉพาะต้นพันธุ์แท้เนี่ยเป็นพันนะคะพันห้าพันหกทีนี้พอเราทำต้นตอไว้ใช่ไหมเราก็เอามาทาบนี่รอยทาบนี่เพิ่งแกะออกเมื่อเช้าเนี่ยทาบพอติดปั๊บเราก็ได้พุทราพันธุ์ดีเลย
อืม อืม
เนี่ยทางทางสวนจะทำอย่างเงี้ยอะไรที่มันดีๆเราเอาเข้ามาแซมกันได้เลย
อืม
ไม่ไม่ต้องไปอะไรอะไรให้มันยากอะไม่ต้องไป หาซื้อต้นพันธุ์ให้มันยากมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการเรียนรู้ไปในตัวด้วยเนาะ
อืม
อืมใช่
มีอ้อยมี
การเรียนรู้ไปในตัวด้วย จ้ะ
ฝรั่ง มี
เนี่ยอันนี้นี่นี่นี่
พุทรา
ข้าวโพดนี่เป็นแซมนะ
ฝรั่งเป็นละมุดพวกนี้เป็นพืชป่าปลายเนาะผสม
ข้าวโพดแซม
อืม
ผสานกันไป ผสมผสานกันไป
เราไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่าง
ใช่มันมันก็ได้ทุกอย่างเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนเป็นอ้อยใช่ไหมคะเอาเราก็ว่าอ้อยมันได้หลายต่อแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนมาปลูกฝรั่งอ่านี่ฝรั่งเพิ่งได้เดือนสองเดือนเนี่ยเห็นไหมกำลังงานได้เดือนสองเดือนเอาช่องว่างซะเราให้มันเกิดประโยชน์เราก็เอาพืชเป็นอย่างข้าวโพดมาปลูกเราก็มีรายได้เราจะปลูกเยอะก็ได้แล้วแต่เราแต่อยู่นี่ทำเยอะ
อืม อืม
มากไม่ไหว
อืม
กำลังไม่พอจากนี่ก็ปลูกพออะไรเล่นๆไปประมาณ